โอ้โหมีลื่นครับ มีลื่นมีลื่น กลับมาชมกันต่อนะครับ แม่ขึ้นมานั่งหลบอยู่ในรถ หลังจากที่ ชุดปฏิบัติการนะครับ ปิดอ่างแตกโดยเครื่องจักร รถแมคโครรถ ต่างๆ <laughs> กำลังถอนกำลังครับ นี่ครับ รถบรรทุก6ล้อครับช่วงยาวครับ จะมารับรถไถ จับรถไถขึ้นรถเรียบร้อยครับติดแล้วครับ ลื่นครับ จุดนี้ครับ ทางเข้าอ่างเก็บน้ำลำตะโคง ที่ตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อ๋อพุ่งมาได้แล้วครับ นี่เตรียมตัวเอารถขึ้น นี่ชมอยู่ในรถนี่นะครับเรา นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว
เข้าสำนักงานก่อน สำนักงานแล้วย้ายไปฟาร์มหมูนะ รถต้องไป12 คัน
เรียบร้อยครับ
12 คัน
เรียบร้อยครับขาออก นี่เป็นรถของชปครับชปย่อมาจากอะไรเอ่ย ย่อมาจากอะไร
ไม่รู้
ชนประทาน
ใช่อ่ะ
<laughs> ใช่กับชปชนประทานเนาะ <laughs> ไปแล้วครับ รถของกรมชลนะครับ ไปแล้วเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ